กูบ่ได้เมา
มึงบ่เมานะ มึงย่างตรงๆให้กูเบิ่ง
มึงท้ากูเหรอเนี่ย บ่ยาก
นี่ เส้นนี่ มึงย่างตามเส้นนี่มาเลย
บ่ยาก บักห่าได้สุกกูวะบักได้สุกกูเมื่อกี้นี่กูได้ย่านนี่จบแต่ว่าเสาลิ้นมาดิบักห่าได้วะแม่งเอ้ย
โอ้ย มึงเมา
กูบ่ได้เมา
ทางนี้
เออ
มึงเมา
กูบ่ได้เมา
กับมึงอะเมา
มึงอะไรเมากูบ่ได้เมา
กับมึงเมา
ก็ยังว่ากูบ่ได้เมายังวะคันกูเมากูบอกว่าเมาแหละคันกูบ่ได้เมากูบอกได้เมาอันนี้กูบ่ได้เมากูบอกว่าเมา
สรุปแล้วมึงเมาหรือบ่เมา
เมา
ห่าน
ห่านเดซ่า กูละว่าเอาพิษแล้ว กูบ่ได้เมาดอกเถอะ
ยังบ่ยอมรับอยู่ ก็สละเอาไม้ตะเกียบแหย่ขวดให้กูเบิ่งดู
เพราะสำแหน่ไม่ตะเกียบ บ่ยาก แม่นหยังไงให้กูมานั่งทางนั้นนี่
นี่นี่ขวดนี่มึงถือถือถือนะนี่
อ่าถือไว้นั่นนี่เนาะ
เออถือนะนี่เด้อตะเกียบนี่นี่ตะเกียบทางนี้
อ่า
เออแดกเกิบเข้าไปนะ
เอาตะเกียบนี่แง่ใส่หู
เออแต่เดี๋ยวรับตาซะก่อนมันต้องได้ปิดตาซะก่อนนี่ข้างหนึ่งข้างซ้ายซะก่อนรับตาซะก่อน
ปิดข้างนึง
เออ
ข้างนี้เนาะ
เออ
โอเค
รับหรือยัง
อ่ารับแล้วรับแล้ว
รับแล้วนะ
ถือไว้นั่นนี่เนาะ
เออ
อ่ารับแล้ว
อ่า
ตะเกียบเนี่ยเขาหูเนี่ย
เออ
ทดสอบความเมาเหรอเนี่ย
เออทดสอบความเมา
ฮะ แง่ได้แล้ว เป็นได้เป็นได้กูนี่มันตั้งเก่งมันเก่งเกินฮะหน้าด็อกเตอร์
มันมันฟุกบ่นะลองอีกข้างหนึ่งหนูเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
โอ้ได้สบายมาก
เออรับขวารับขวา
อ๋อรับข้างนี้เนาะ
เออรับข้างนี้
เห็นคือเก่าแล้ว
เออคือเก่าเลยคือเก่าเลย
โอเค
อืม
อืมแง่เลย
แง่เลย
ฮันโอ้เป็นไง เป็นไง กูนี่มันต้องเกวง มันเกวงเกินฮานาด็อกเตอร์
มึงนี่มันเกวงอีหลีวะบักอันนี้
เก่งอีหลีกูกูบอกแล้วว่ากูน่ะบ่ได้เมากูน่ะมันคอแข็งฮานา มันแขวงเติบอยู่ดิอย่าฟังอย่าเสียง หรือมึงสิเอาแบบสามชา ฟังเด้อ
อืม
ป่ายะ เป็นได้ กูนี่มันตั้งเกวง มันผลึกอีหลีดิ มันลึกแล้ววะ
อืมเขาหลึกดีๆก๋วยแห้งกูยอมหลับมึงเลย
บอกแล้วว่ากูมัน
ยอด บอกเมาเลยวะ
มันจะเกินฮะนะมันมาลึกอีหลีดิป่าจ้ะป่าจ้ะลุดปุดลุดปุดสุดแยกสุดแยกเป็นได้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 สุดขี่สุดตดกูนี่มันตั้งเกวงกูนี่มันตั้งเกวงมันจะเกินฮะนะมันจะเกินฮะนะมันมาลึกอีหลีดิมันมาลึกอีหลีดิบ่ยากบ่ยากบ่ยากหายา
ผู้สาวโทรมาว่ะ
จูเสียงโทรศัพท์มึงนี่มันจะเกวนอยู่ที่กูว่านะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล พี่อยู่ไหน ตอนนี้หนูถึงร้านแล้วนะ พี่ออกมายัง
พี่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 กำลังออกไปเนี่ยออกมาแล้วขับรถอยู่ครับแป๊บหนึ่งนะ ครับครับรอแป๊บหนึ่ง ป่าจ้าด็อกเตอร์ กูสิได้ไปเลยวะกูสาวโทรน้ำเลย
มึงขับรถไหวอยู่นี่
ไหว
กูว่าสิมึงจะเกวนอยู่ดิบัดรถลงมานะมันยากนะ
บ่ยาก เมื่อกี้เนี่ยมันฉลับขี้หินเลย หายา
เอามึงไปหาเขาแล้วนี่
บ่ไหวแล้ว
ว่าเขาเครียดมากนะมันยากนะ
บ่ยาก ไปไปกินเหล้าต่อ
ไปสิ